อะไร เอาเร็วเร็วเร็วไอ้ยะเอ้ยเหนียวว่ะเอ้ย เหนียวว่ะ ส่งเข้าประกวดโดยหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องปอไหน ปอไหน นายอยู่ปอไหน นายอยู่ปอไหนล่ะ หัวหน้าห้องเนี่ย นี่ เอายิงให้น้องอีกสักลูกดู อีเขาหลังบ้าน เขาหลังบ้านแล้ว <laughs> อ่าปลาดุกเล่นแล้ว ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดติดตาม Max KORAT สามหกห้าฮะ วิถีลูกอีสานครับ กลับบ้านแวะมาหาลูกชายครับผม มีเวลาน้อยครับผม เก็บความ สุขเล็กๆน้อยๆครับ แล้วกลับไปทำงานครับผม ฝากกดติดตาม Max KORAT สามหกห้าห้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ